หากคุณเคยฝันอยากครอบครองรถสปอร์ตที่ผสมผสานระหว่างความเร็วและเทคโนโลยีที่มาจากสนามแข่งคุณอาจจะไม่อยากพลาด HONDA Civic Type R สองพันยี่สิบห้า เลย รุ่นล่าสุดของตำนานสปอร์ตคาร์จาก Honda มาพร้อมกับการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้นทั้งในเรื่องภายนอกภายในและสมรรถนะที่จะทำให้คุณตื่นตระหนกกับประสบการณ์การขับขี่ที่ไม่เหมือนใครแต่ที่น่าสนใจคือราคาที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งอาจจะทำให้บางคนเกิดคำถามว่ามูลค่านี้คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับหรือไม่และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่อาจจะพลาด การออกแบบที่เน้นการสร้าง downforce ช่วยให้รถยะ ดึดเกาะถนนได้ดีขึ้นรวมถึงระบบไอเสียที่ไม่เพียงแต่ระบายได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ยังสร้างเสียงที่เร้าใจให้กับผู้ขับขี่อีกด้วย ซึ่งเป็นจุดที่อาจจะก่อให้เกิดการโต้แย้งว่าเป็นการออกแบบที่จำเป็นหรือเป็นเพียงการดึงดูดความสนใจ อย่างไรก็ตามหากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่มีสมรรถนะสูงออกแบบที่โดดเด่นและประสบการณ์การขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร HONDA Civic Type R สองพันยี่สิบห้า อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคุณแต่คำถามที่น่าสนใจคือคุณพร้อมที่จะลงทุนในรถสปอร์ตที่มีราคาสูงเช่นนี้หรือไม่ และคุณคิดว่าฟีเจอร์เหล่านี้คุ้มค่ากับ ราคาที่จ่ายหรือไม่ ขอให้คุณพิจารณาและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้